บ้างคะพี่โอ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจขอบคุณทาง Nine Entertain ด้วยครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้โอนะครับ ก็เป็นรางวัลที่ เพราะว่ามันเป็นของทีมงานทุกๆคนของเรื่องคือเธอครับ เพราะว่าเป็นทีมเวิร์กแล้วก็กว่าเราจะมาถึงถ่ายจนจบเนี่ยครับ มันก็ทุกๆคนช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจมากๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆคนเลยครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพี่โอที่รับรางวัลนี้
แต่ครั้งที่แล้วมันก็นานแล้วฮะ
อ่า <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเรากับคำว่านักแสดงชายแห่งปีมันเติมเต็มในฐานะนักแสดงยังไงบ้าง
ครับผม โอ้โหมันเป็น มันเป็นกำลังใจมากๆครับสำหรับเรา เพราะว่า เอ่อ เราทำงานเราก็เต็มที่ครับ แล้วก็เราก็ดีใจที่ทุกๆคนเห็น แล้วก็คนดูได้เห็น แล้วก็ชื่นชอบกับทิ้งสิ่งที่เราทำไปครับ
กับรายชื่อผู้ที่เข้าชิงเยอะมากๆแล้วก็มากฝีมือทุกคนเหมือนกันตอนนั้นแอบแอบกดดันไหมคะ
ใช่ครับ ก็กดดันครับ ก็ ก็จริงๆก็ผมว่ามันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าแค่เข้าชิงผมว่ามันก็สุดๆแล้วครับ วันนี้โอก็ต้องขอบคุณด้วยครับที่ที่มอบรางวัลนี้ให้โอครับ
อืม บางคนอาจจะมองว่าพี่โอเล่นแบบว่าแต่น่ารักน่ารักแล้วแบบใสๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือการันตีว่าฝีมือพี่โอไม่ได้ธรรมดาอย่างที่ทุกคนคิดเหมือนกัน
ก็ผมว่าต้องขอบคุณผู้จัดด้วยครับ พี่แอนแล้วก็พี่แอลผู้กำกับด้วยครับ ที่เคี่ยวเข็นผมนะครับ ให้ผมได้ลองเปลี่ยน character ได้ลองเล่นอะไรใหม่ๆ
อืม